นะครับนั่งลง นะครับนั่งลงทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เรือนำนั้นนะครับ สวยๆนะครับ ลำหน้าเดินหน้าห่างนิดนึงนะครับเดินหน้าห่างนิดนึง เรือลากจูงนะครับเดินหน้าห่างนิดนึงนะครับ
มึงนำไปเลย present เนี่ย
เสื้อ พ่อด้านนู้นเนี่ย นู่นนะครับเดินในที่แฝนแม่ครับ
เสื้อขายดี
น่าจะมาแฝนอย่างนี้บ้างนะ นะ
ก็คืนนี้เป็นคืนแรกของงานนะครับ ก็ขอเชิญปิดทองนมัสการองค์หลวงปู่ปานนะครับ ท่านใดที่เดินไปเดินมายังไม่มีเสื้อองค์หลวงปู่ปานไม่ขาวนะครับมีปกก็199คอกลมก็99นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ
เดี๋ยวไปเอารถก่อน
ชื่อเสือก็ไปหาหลวงพี่เล็กนะครับ
ชายไป